แต่ทุกสิ่งนะคะก็แตกต่างไปจากที่บ้านค่ะ ที่โรงเรียน Wally พยายามที่จะให้การกอดกับเบลล่าค่ะ แต่ว่าเบลล่าก็กลัวนะคะ เขาก็เลยไปซ่อนตัวอยู่ค่ะ pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Wally want to hug เมื่อเจ้างูเหลือมตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อ Wally ค่ะ มันไปโรงเรียนค่ะ แล้วมันก็อยากจะกอดนะคะ เพื่อแสดงความรักกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆดันกลัวงูขึ้นมาค่ะ เราไปดูกันนะคะว่า Wally จะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ตรงหลังปกตรงนี้นะคะ เขาก็จะเขียนว่า Wally เนี่ยเป็นงูเหลือมค่ะ ซึ่งชอบการกอดมากๆเลยนะคะ พ่อกับแม่ของเขาเนี่ยก็จะให้การกอดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบวันเลยค่ะ แล้ว Wally นะคะก็กอดคุณพ่อคุณแม่กลับค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เพื่อนร่วมห้องของ Wally เนี่ยก็ก็ไม่ต้องการการกอดจาก Wally ค่ะ เพราะว่ากลัวว่า Wally เนี่ยจะกอดเขาแน่นเกินไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ Wally ก็แสดงให้เขาเห็นว่าการกอดของเขาเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ Wally เป็นงูเหลือมนะคะ ที่ชอบการกอดมากค่ะ ในทุกๆเช้าแม่นะจะกอด Wally ที่กำลังหลับอยู่นะคะ แล้วก็น้องชายของเขาบ๊อบค่ะ การกอดเป็นวิธีที่จะเริ่มวันคุณแม่บอก และในตอนกลางคืนนะคะ คุณพ่อก็จะมากอดตอนนอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ทุกสิ่งนะคะก็แตกต่างไปจากที่บ้านค่ะ ที่โรงเรียน Wally พยายามที่จะให้การกอดกับเบลล่าค่ะ แต่ว่าเบลล่าก็กลัวนะคะ เขาก็เลยไปซ่อนตัวอยู่ค่ะ และเมื่อเขาพยายามที่จะกอดทอมนะคะ ฮัลโหล ทอมก็ซ่อนตัวอยู่ในกระดองค่ะ และช่วงเวลาแบ่งปัน sharing time กันนะคะ เฮนรี่เนี่ยเขาก็มาแสดงหุ่นมือจากถุงเท้า และหลังจากนั้นนะคะ ทุกๆคนเนี่ยก็เข้าไปกอดเฮนรี่ค่ะ แต่ว่าทุกคนเลยนะคะ ยกเว้น Wally ในตอนกลางคืนค่ะ Wally ก็เลยมาคุยกับครอบครัวของเขานะคะ ทุกคนเนี่ยวิ่งหนีหมดเลย เมื่อผมเนี่ยพยายามที่จะกอดพวกเขา ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะว่าเราคืองูเหลือมไงล่ะ บ๊อบบอก เราจับเหยื่อ รัดเหยื่อ แรงมาก เพราะก็ทำเสียงว่า นะคะ Wally สามารถแยกแยะได้ระหว่างอาหารและเพื่อน คุณแม่ก็เลยบอกว่า ก็เป็นคนที่น่ารักเป็นตัวของตัวเองอย่างนั้นแหละจ้ะ Wally เดี๋ยวเพื่อนๆน่ะก็จะรู้แล้วก็จะให้ลูกกอดเอง ในวันต่อมานะคะ เวลลี่ก็พยายามที่จะแบ่งปัน เขาทำตัวเองเป็นรูปภูเขา ทำตัวเองเป็นรูปต้นไม้ หรือว่าทำตัวเองเป็นรูปบ้านค่ะ แล้วทุกคนนะคะก็สนุกสนานมาก แต่ว่าก็ไม่มีใครกอดค่ะ ดังนั้น Wally ก็เลยทำรูปตัวเองนะคะ เป็นรูปหยดน้ำตา แล้วมิสคาแมนนะคะ ก็บอกว่าอย่างนั้นเรามาทำให้ Wally รู้กันเถอะว่าเราชอบเขา เจ้าหนูเบลลี่ก็บอกว่าใช่ เยี่ยมไปเลย เธอสุดยอดมาก เธอดีที่สุดเลยนะ ฉันน่ะชอบเธอมากเลย เวลลี่นะคะ ก็รู้สึกได้ถึงความรักค่ะ แต่เขาก็ยังเศร้าอยู่ดีนะคะ น้ำตาก็ไหลลงมาที่แก้มของเขาค่ะ Wally ร้องไห้ เขาต้องการการกอด ใช่ Wally ฉันคิดว่าเพื่อนๆน่ะคิดว่าการกอดของเธอมันจะแน่นเกินไป คุณคาแมนพูดนะคะ เธอสัญญาได้ไหมว่ามันจะไม่รัดเพื่อน ฉันสัญญา ดังนั้นนะคะ เพื่อนก็เลยมากอด Wally กันค่ะ แล้ว Wally ก็กอดเพื่อนกลับอย่างนุ่มนวล แล้ว Wally นะคะ ก็ให้คิสเพื่อนด้วยค่ะ บาบาร่านะคะ เป็นผู้แต่งเรื่องแล้วก็รีเบคก้าค่ะ เป็นผู้วาดภาพค่ะ จบแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆคนไหนชอบงูก็อย่าลืม Wally ด้วยค่ะ อืม พิงคิดว่านะคะ น่าจะมีหนังสือเล่มนี้ใน Big Bad Wolf Shopee ด้วยนะคะ ก็ลองเข้าไปค้นหากันได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ